คลิปนี้ก็จะมาเปลี่ยนซีลโช้คหน้ากันนะครับผม สภาพก็ตามที่เลยนะครับ มีซึมมีรั่วตามนี้เลย ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ทำการถอดแกนล้อหน้าออกก่อนนะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ดึงแกนล้อออกนะครับผม จะใช้วิธีการงัดด้วยเหล็กงัดยางประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมคลายน็อตล็อกแกนโช้คหน้าออกด้วยประแจเบอร์สิบสี่นะครับ ตัวบนและตัวล่าง คลายออกแค่พอหลวมหรือถ้าออกไม่ได้เลยก็ถอดออกเลยก็ได้ครับ จากนั้นนะผมจะเสียบแกนล้อแล้วก็ทำการถอดปั๊มเบรกออกนะครับ ขั้นตอนนี้จะถอดปั๊มเบรกก่อนถอดล้อก็ได้ หรือจะถอดปั๊มเบรกทีหลังก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ ต่อไปเป็นการถอดเอ่อล็อกสายเบรกนะครับ ก็จะเป็นประแจบล็อกเบอร์สิบ ขันปลดล็อกแล้วก็ใช้นิ้วหมุนออกก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นการถอดแกนโช้คหน้า ผมจะใช้ไขควงแบนงัด งัดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับโช้คดึงออกแบบนี้ คือรถถ้าอายุการใช้งานนานเนี่ย จะมีสนิมเกาะด้านในนะครับผม แล้วมันจะค่อนข้างแน่นนิดนึง ก็ใช้ความพยายามค่อยๆขยับซ้ายขวาเขย่าเขย่าดึงลงมาประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็ออกครับ แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราจะไปทำการรื้อกันเลยครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับผมจะใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ เสียบลงไปแล้วก็หมุน หมุนออกมานะครับน็อตตัวนี้ก็จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ก็หมุนออกโดยง่ายดายนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการโชกน้ำมันออกนะครับ ประมาณนี้ก็คือดึงเข้าออกแล้วก็ปล่อยน้ำมันไหลทิ้งประมาณนี้นะครับ หรือจะดึงแกนออกมาเลยก็ได้ จากนั้นนะครับผมใช้เหล็กงัดยางนะครับ งัดซีลออก ตัวนี้จะเป็นซีลกันฝุ่นนะครับ ก็จะออกง่ายได้ ต่อไปก็จะเป็นการงัดกิ๊บล็อกซีลด้านในนะครับ กิ๊บล็อกซีลน้ำมัน จะมีล็อกให้เราเสียบเหล็กแบนหรือไขควงแบนอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า เสียบแล้วก็ค่อยๆงัดออกประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นการงัดซีลตัวในหรือซีลน้ำมันออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างจะงัดยากนิดนึง ถ้ามุมองศาเหล็กงัดไม่ได้ หรืออุปกรณ์ที่ใช้งัดมุมไม่ไม่ดีมันก็จะงัดยากนิดนึงนะครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับซีลกันน้ำมัน ด้านในจะมีแหวนอยู่ข้างละตัวนะครับผมก็เก็บให้ดีระวังหาย หลังจากถอดเรียบร้อยแล้วก็ทำการล้างให้สะอาดนะครับ ชิ้นส่วนทุกชิ้นที่เราแกะออกมาทำการล้างให้เรียบร้อย เช็คดูแกนมีรอยตามดอะไรหรือเปล่า อุปกรณ์ยังพร้อมใช้งานอยู่ไหมนะครับ จากนั้นก็ทำการประกอบและก็เซตน้ำมันต่อเลยครับ ขั้นตอนการประกอบซีลนะครับผมก็ อย่างแรกก็จะใส่แหวนรองซีลก่อน จากนั้นนะครับก็จะนำซีลตัวใหม่ใส่ลงไป จากนั้นจะนำซีลตัวเก่ามาประกบบนซีลตัวใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนเคาะ ประกอบซีลเสร็จแล้วใส่แกนโช้คให้เรียบร้อย แล้วก็จัดการเติมน้ำมันได้เลยครับ น้ำมันที่ใช้ก็จะใช้ข้างละ แปดสิบ มิลลิลิตรนะครับผม เวฟคลิกเนี่ยเดิมโรงงานจะอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ ส่วนผมจะเพิ่มขึ้นมา สามสิบ มิลลิลิตร ก็คือจะเพิ่มเป็น แปดสิบ ขั้นตอนนี้ให้ตวงปริมาณให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเติมลงไป ถ้าไม่ตวงเนี่ย โช้คก็จะยุบไม่เท่ากันนะครับ จะเติมข้างละ แปดสิบ มิลลิลิตรครับผม เติมเสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ไขน็อตปิดแกนโช้ค เช็คให้ดีนะครับ แหวนยังอยู่ไหมนะครับ ส่วนมากก็จะอาจจะทำหายกันบ้าง ใส่น็อตแล้วก็หมุนขันล็อกให้แน่นนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ก็เรียบร้อยพร้อมประกอบ เดี๋ยวให้ดูระยะ ยุบเดิม ตรงนี้จะเป็นรอย อที่ติดกับแผงคอนะครับ ส่วนระยะยุบเดิมเนี่ยจะยุบถึงประมาณนี้ที่นิ้วผมชี้อยู่ ส่วนระยะยุบใหม่จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ จะหายไปครึ่งหนึ่ง จากเดิมเนี่ยยุบได้ประมาณ ห้านิ้ว ก็จะเหลือระยะยุบประมาณ สองนิ้วครึ่ง ก็คือระยะยุบจะน้อยลงเพราะว่าถูกแทนที่ด้วยน้ำมัน ช่องว่างสปริงถูกแทนที่ด้วยน้ำมันนะครับ ก็จะมีความหนึบขึ้นนะครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการอัดเซตน้ำมันโช้คหน้าง่ายๆด้วยตัวคุณเอง ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ